มายแอนนัท
โหบ้านใครเนี่ยมาตั้งอยู่กลางทุ่งเลย
ใจ
โอ้ยเฮ้ย มันนี่เหรอ
ใจเอ๋
เอ้ย เธอมาสร้างบ้านกลางทุ่งเลยเหรอรั้วอย่างใหญ่เลยอะ
ว้าว
โอ้
ว้าวว้าว
เฮ้ยเหนื่อยจังจะคุยกันแล้วต้องกระโดดผ่านรั้วนี่เหรอ
ต้อง
แล้วบ้านเธอไม่มีประตูเหรอบันนี่
นี่ไง
เว้ย
เชิญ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 
เฮ้ย
เชิญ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 
เฮ้ยเธอทำประตูให้ฉันเหรอเนี่ย
ถูกต้องชายเกิลเธอมาเยี่ยมบ้านฉันเหรอเนี่ย
โอ้ยพังบ้านเรียบร้อย ใช่ ว่าแต่ทำไมบ้านเธอดูแข็งแรงป้องกันหนาแน่นจังเลยอะบันนี่
ช่วงนี้นะมี Cartoon Cat เนี่ยกำลังโหยมาจากเทือกเขาที่ไกลโพ้นตรงฝั่งโน้นนะ
โหทางนู้นน่ะนะ
โอ้ยมันมาเป็นฝูงเลยฉันได้ข่าวมาอย่างนั้นเมื่อเช้าฉันก็เลยลงทุนมาสร้างรั้วรอบขอบชิดของบ้านไม่ให้ Cartoon Cat มันป้วนเปี้ยนเข้ามาในนี้หรอก
เธอนี่รอบคอบจังเลยอะ
ใช่รอบคอบมากชายเกิลขึ้นบ้าน้แป๊บ
โอ นี่ว่าแต่บ้านเธอเธอเพิ่งสร้างเมื่อเช้าเลยเหรอ
รั้วสร้างเมื่อเช้าแต่บ้านสร้างมานานแล้วดูเตียงฉันนะชายเกิลนี่เวลาเข้าไปนอนก็เข้าไปนอนในนี้
หืม
เว
<laughs>
เว
เธอกันตกเตียงเหรอ
ใช่ฉันนอนหลายไม่ใช่ตกเตียงนะตกบ้านนี่แหละ
เฮ้ยโห
ในบ้านฉันก็ไม่มีอะไรมากอันนี้มันกลายเป็นหอสังเกตการณ์ไปแล้วชายเกิลสิ่งที่ฉันกำลังจะสร้างเนี่ยคือหอสังเกตการณ์ตรงนี้มันสามารถป้องกัน Cartoon Cat ได้หรือเปล่า
โอ้ยฉันว่าป้องกันได้แน่เลยรั้วดูแข็งแรงขนาดเนี้ย
โอ้ยเธอนี่จะมาพักพิงไอบุญฉันใช่ไหมชายเกิล
<laughs> ใช่สิถ้าฉันอยู่ข้างนอกฉันก็ไม่ปลอดภัยอะดิบันนี่
เดี๋ยวสร้างกำแพงแป๊บนี่ Cartoon Cat ไม่ต้องมาหรอก
อ
โอืเคงั้นเดี๋ยวเรารอถึงตอนอีกชั่วโมงหนึ่งมั้งกองทัพ
ม
Cartoon Cat ก็จะเดินลงมาจากเขาแล้ว
โอเค
เตรียมพร้อมรับมือกันดีกว่า เฮ้ยนั่นมันกองทัพ Cartoon Cat มันเคลื่อนลงมาจากภูเขาแล้วชายเกิล
หูยเต็มเลยอะบันนี่
ทำยังไงดีอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามั่นใจได้เลยกำแพงของฉันเนี่ยล้อมรอบขอบชิดเต็มไปหมดเลยชายเกิลไม่ต้องกังวลหรอก
อย่างเจ๋งอะดูดิอันนี้มองออกไปยังแทบมองไม่เห็น Cartoon Cat เลยนะเนี่ย
ใช่ขึ้นมาบนบ้านดีกว่าชายเกิลเชื่อฉันเถอะข้างล่างมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะเนี้ย
แล้วเราก็คอยสังเกตจากข้างในอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวตัวนี้เกะกะจังเลยเอาออกไปฉันกลัว Cartoon Cat จะเข้ามาใช่ไหมชายเกิล
แล้วเธอจะทำอะไรหรอ
ไม่มีอะไรที่ผ่านเล็ดลอดสิ่งที่เป็นบ้านของฉันเข้ามาได้
เธอจะทำรั้วอีกใช่ไหมอะ
ถูกต้องนี่เลยลังไม้ดีกว่านี่โอเคเท่านี้เราก็สบายใจได้แล้วว่า Cartoon Cat ไม่เข้ามาข้างล่าง
ไม่เข้ามาข้างบนดิ
<laughs> โอเคนี่ปิดไว้รู้สึกปลอดภัยยังชายเกิล
รู้สึกปลอดภัยขึ้นอีกหนึ่งระดับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็พร้อมให้ Cartoon Cat เข้ามาถล่มเราได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้ฝูง Cartoon Cat เดินมาหาเราแล้ว
เฮ้ย บันนี่มันเคลื่อนพลมาแล้ว
โอ้โห
โหยเดินมายังกะทหารน่ะ
นั่นนะดิฉันบอกเลยว่ามันคือฝูง Cartoon Cat ชายเกิลดูสิการเดินของมันเนี่ยยังกับมีใครบงการให้มันมาทำร้ายเราเลยดีนะที่ฉันติดกล้องไว้นอกบ้านชายเกิลสลับไปดูกล้องสิโอ้ยกำแพงบ้านยังปกติเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วชายเกิล
เฮ้ยมันเริ่มวิ่งกันมาแล้วเฮ้ยมันปีนเฮ้ย
ว้าวเฮ้ยมันปีนเข้ามาได้นี่ ว้ายชายเกิลเธอเดินดึงไป
บันนี่เฮ้ยพื้นบ้านเธอพัง
อ้าวเรียบร้อยฉันก็โดนดึงลงไปข้างล่างด้วยเรียบร้อยชายเกิลดูดิมันเอาศพฉันขึ้นไปข้างบนด้วยโอ้ยบ้านก็พัง
เฮ้ย เฮ้ยมันปีนขึ้นหลังคาบ้านเธอไปเลยอะ
กำแพงก็พัง ชายเกิลแล้วศพเธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันโดนมันกินไปแล้วบันนี่
ดูมันจูงฉันที่อย่างกับเพื่อนกันเลย
เฮ้ย
โอ้โหมันยังคงทำลายบ้านเราไม่เหลืออยู่เลยตอนนี้ดูดิ
เฮ้ยบันนี่นี่ขนาดเราไม่อยู่แล้วนะมันยังทำลายรั้วทำลายบ้านเธอเลยอะ
โอ้ยแสดงว่ามันสามารถพิสูจน์ได้เลยว่ากำแพงบ้านที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถป้องกัน Cartoon Cat ได้เลยโอ้ยบ้านก็ยังพังต่อไปเรื่อยๆนะแหม
โอ้ย
Cartoon Cat พวกนี้มันร้ายกาจจริงๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอบ้าน V2 เพื่อป้องกันกองทัพ Cartoon Cat กันดีกว่า
โอ้ยบันนี่หลังใหม่เธอดูสวยงามมากเลยอะ
มันไม่ใช่แค่สวยชายเกิลดูกำแพงที่ล้อมรอบขอบชิดทั้งหมดสิมีป้อมปราการทั้งหมด4ป้อมเพื่อเราจะได้เฝ้าสังเกตการว่ากองทัพ Cartoon Cat มันมาจากฝั่งไหนแต่ติดนิดเดียวเราอยู่กัน2คนแล้วเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไง
แยกร่างยังไม่ได้เลย
ถูกต้องอันนี้คือเผื่อว่าจะมีชาวบ้านเข้ามาอยู่ด้วยเราก็จะจัดเวรยามไม่อยู่ทั้ง4ป้อมแต่ว่าในตอนนี้เรามีแค่2คนฉะนั้นบ้านของบันนี่เนี่ยก็จะคือป้อมปราการตรงกลางที่มีความสูงมากที่สุดในป้อมปราการทั้งหมดเหล่านี้
โอ
อีก้ทั้งยังไม่พอบันนี่ได้ต่อเติมส่วนเข้าไปที่เป็นบันไดเพิ่มขึ้นไปบนหอฝั่งนี้เพื่อที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของบันนี่นั่นเอง
โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะ
คราวนี้แหละ Cartoon Cat ก็ Cartoon Cat เถอะ
โอ้ยอย่างรอบที่แล้วมันปีนได้เพราะบ้านหลังมันเตี้ยใช่ไหมล่ะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแต่รอบนี้นะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราไม่โดน Cartoon Cat ทำร้ายแน่นอนเราจะตกตายอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในกันดีกว่าไปก่อนอื่นเลยฉันจะพาชายเกิลสำรวจป้อมปราการตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดินขึ้นมาแล้วก็ตก
เอ้า งั้นฉันนำขึ้นไปแล้วก็ตกเหมือนที่เธอว่าเลยจริงๆด้วย
ชายเกิลเธออ่อนแอเกินไปนี่มาขึ้นฝั่งนี้มา นี่เดินขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็จะขึ้นบนหอตรวจการ
เฮ้
ได
ย
้
ได้ตรงไหน
นี่ เฮ้ยทำไมหอตรวจการมันถึงมืดอย่างนี้
บันนี่เธออยู่ข้างล่างน่ะ
อ้าวเหรอ ขึ้นได้ชายเกิลแต่ต้องใช้ความพยายามหน่อย
เฮ้ยเธอจะขึ้นได้จริงๆเหรอเนาะ
ตัดภาพตอนไปอยู่บนหอคอยเลยดีกว่า ในที่สุดเราก็ขึ้นมาได้หอคอยนี่อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่เพราะเรามีไว้เฝ้าสังเกตการเท่านั้น
ฉันรู้สึกมันโยกเยกมากเลยนะเนี่ยเอ้ย
<laughs> ก็งบฉันหมดแล้วฉันเลยต้องใช้ไม้ไงชายเกิล
โอ้ แต่บันนี่เรามองเห็นออกไปได้ไกลเลยนะนั่นน่ะ
ใช่แล้วอันนี้คือหอสังเกตการณ์ไงถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยดูให้เราเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า Cartoon Cat ผ่านมาทางนี้หรือเปล่าไปชายเกิลเราลงไปข้างล่างดีกว่าหอนี้ดูอันตราย
เฮ้ยว่าแต่ลงไปนี่เราจะไม่ร่วงใช่ไหมเนี่ย
ว้าว
ว้าว
โอเคต่อไปนะครับเราเข้ามาสำรวจใต้พื้นที่ใต้ถุนบ้านกันนี่ตรงนี้เป็นห้องเก็บของบันนี่ทำไว้เก็บของต่างๆเช่นพวกอาวุธหรือไม่ก็เป็นของกินเล่นเรื่อยเปื่อยของบันนี่นี่เองโดยเฉพาะไก่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยตรงนี้เธอเลี้ยงไก่เลยก็ได้นะเนี่ย
ใช่ฉันก็กล่าวว่าอย่างนั้นแหละเป็นความคิดที่ดีชายเกิลเดี๋ยวฉันเลี้ยงไก่แป๊บนึงนะ ไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ยแล้วตรงนี้ก็มีหน้าต่างด้วยอ่ะเอาไว้ส่อง Cartoon Cat ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อุ้ย
ไอตัวนั้นไม่เอาเลี้ยงตัวนี้พอ
ฉันตกใจนึกว่าเธอจะเลี้ยงผีไก่ด้วย
นี่เลี้ยง3ตัวโอเคแล้วคราวนี้ส่วนต่อไปก็คือส่วนที่เป็นหอคอยตรงกลางชายเกิลวิ่งดีๆนะตั้งหลักก่อน วิ่ง
โอ้
รอบแรกไม่เป็นไร
รอบต่อไป
ขึ้นได้แน่นอนนี
เฮ้ยจริงด้ว่ย
เอาขึ้นมา
โอ
โอ้ชายเกิลเธอ้เก่งมากเลย
ฉันรอบเดียวก็พอแล้ว
สุดยอดนี่ทางนี้จะเป็นทางขึ้นไปสู่หอคอยด้านบนชายเกิลเธอต้องเล็งดีๆนะดูนะดูนะเล็งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดินช้าๆไม่ต้องเดินเร็วๆถ้าเดินเร็วๆเดี๋ยวเธอจะตกเนี่ยกดตุ๊ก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 อย่างนี้
โอ้ยมันสูงมาก โอ้ยบันไดเธอมันน่ากลัวจังเลยอะบันนี่
ใช่ก็เพื่อป้องกัน Cartoon Cat ไงขึ้นมาเร็ว
อึบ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 ฮึบโอ
เฮ้ย้ในที่สุดเธอก็ขึ้นมาได้สักทีเห็นไหม
ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอะ
ขนาดเรายังขึ้นมาลำบากแล้ว Cartoon Cat จะลำบากขนาดไหนต่อไปเราก็เดินไปยัง
ยังไม่หมดอีกนะเนี่ย
ใช่อันนี้คือส่วนที่อยู่อาศัยของฉันและชายเกิลขึ้นมา
โอ้ยแต่ละ step ฉันเสียวจริงๆเลย
มาเร็ว
เออโอ้ย
ไงตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของฉันแล้วเห็นไหมมีหลอดไฟเพิ่มความสว่างแล้วก็มีลิ้นชักโต๊ะแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดหลอดไฟแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีชุดปฐมพยาบาล
โอ้โหพร้อมมากเลยอะเหมาะที่จะเป็นสังเกตการณ์และบ้านของเธอ
ใช่แล้วฉันก็จะนอนตรงนี้แหละ
ไม่มีเตียงเหรอ
ไม่มียังไม่ได้ซื้อหมดตังค์
เฮ้ย
ต่อไปเราก็รอแค่กองทัพ Cartoon Cat เข้าบุกหอคอยของเราแล้วโอ
โอ้
ยตอนนี้กองทัพ Cartoon Cat มาแล้วชายเกิลดูสิ
้ มันกำลังเข้ามาแล้วบันนี่
นั่นนะสิเฮ้ยโอ
เฮ้ ยมันพังประตูพัง้กำแพงบ้านเธอมาแล้วโอ
ย โอ้โห ตายเธอทำไงดีทำไงดีทำไง
้ นั่นดีทำไงดีแต่ฉันว่ามันคงเข้าถึงเราได้ยากอะเพราะเราอยู่สูงมาก
จริงด้วยแต่มันกินไก่ฉันไปหมดแล้วนะชายเกิล
ว้ายมันลุมกินไก่เธออะ
โอ้โห
โอ้ย
มาอย่างกับฝูงมดเลยตอนนี้
ไก่เธอมีน้อยไงมีแค่3ตัวมันเลยกินแค่นั้นน่ะ
โอ้โหดูดิมันลุมถึงไก่ฉันหมดเลย
อุ้ย ตอนนี้มันยังเข้ามากันไม่หยุดเลยอะโอ้ยหลังคาบ้านเธอกระเด็นกระดอนแล้วอะบันนี่ดูสิ
วาย <laughs> เฮ้ยแต่โชคดีตรงที่เราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่จุดศูนย์กลางมันก็เลยทำให้มันไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นและถ้าฉันเดินลงไปยังหอคอยตรงนี้ล่ะฉันว่าแล้วมันตามเรามา
เฮ้ย จริงด้วยเห็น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 
เห็น Cartoon Cat ไหม เดินเร็วเดินลงมาเดินลงมาโอ้ย
เฮ้
เต็มไปหมดเลยอะว้าย
โอ้ยบันนี่บ้านเธอโคตรเจ๋งเลย
เป็นไงอย่างน้อยกำแพงกันไม่ได้แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็กัน Cartoon Cat ได้หลังนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมชายเกิล
ประสบความสำเร็จฉันให้เต็ม10
ติดนิดเดียวเลยเราจะลงไปยังไง
เฮ้ยลงก็ไม่ได้ฝูง Cartoon Cat เต็มเลยอะอยู่ที่พื้นอะ
ฉันรู้แล้วชายเกิลเราจะทำยังไงกับ Cartoon Cat พวกนี้ดี
ทำยังไงเหรอ
นี่เลย
เฮ้ยบันนี่เธอเอาอะไรออกมาเนี่ย
ปืนยิง nuclear พร้อมหรือยัง
เฮ้ย ตอนนี้ Cartoon Cat มันก็กระจุกอยู่ที่พื้นแล้ว
โอเคนะฉันจะยิง Cartoon Cat แล้ว1 2 3ไป
ว้า
ว้าย ไงล่ะฉันได้ฆ่า
ย
Cartoon Cat แล้วชายเกิลเย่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 แต่ Cartoon Cat ตายไม่หมดอ่ะ
เฮ้ยมันน่าดีใจใช่ไหมเนี่ยบันนี่
น่าดี
เฮ้ยบันนี่บ้านเธอไม่เหลือเลย เฮ้ยเหลือแต่ Cartoon Cat
<laughs> นั่นน่ะสิสำหรับวันนี้ถ้าใครใจดีอย่าลืมกดไลค์ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับเดี๋ยวบันนี่จะไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิมบ๊ายบาย
บาย
ชายเกิลเธอโดนอะไรทับเนี่ย
เฮ้ยฉันโดนบ้านเธอทับเต็มเลยเนี่ย
<laughs>